รักษาคู่สมรสที่มีปัญหาเรื่องของการตรวจอสุจิผิดปกตินี่คือการฉีดน้ำเชื้อเข้าไปในโพรงมดลูก การที่เราจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้เนี่ยต้องมีเพศสัมพันธ์เมื่อมีเพศสัมพันธ์แล้วจะมีการหลั่งอสุจิเข้าไปในช่องคลอดได้เมื่ออสุจิหลั่งเข้าไปในช่องคลอดโดยฝ่ายชายแล้วเนี่ยเชื้อก็จะวิ่งผ่านปากมดลูกเข้าไปแล้วก็ผ่านเข้าไปในโพรงมดลูกนะฮะโพรงมดลูกก็มีรูปร่างปกตินะฮะเป็นรูปสามเหลี่ยมไม่มีคดเคี้ยวบิดเบี้ยวไม่มีลักษณะที่มีเนื้องอกไปเบียดไปกดทำให้โพรงมดลูกมันมีรูปร่างผิดปกติไปเสร็จแล้วเนี่ยตัวอสุจิก็ต้องวิ่งผ่านเข้าไปในท่อรังไข่นะฮะท่อรังไข่จะมีสองข้างเพราะฉะนั้นท่อรังไข่เนี่ยต้องไม่ตันอย่างน้อยหนึ่งข้างถึงจะสามารถทำให้เกิดการตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้การที่จะมีไข่ให้อสุจิมาผสมได้เนี่ยไข่ต้องมีการมีไข่ตกจากรังไข่ของมารดาเมื่อไข่ตกแล้วเนี่ย ตัวท่อรังไข่มันจะเคลื่อนไหวเพื่อไปรับไข่ที่ตกจากรังไข่นะฮะเพื่อให้มัน เจอกับตัวอสุจิที่วิ่งมารออยู่แล้วในท่อรังไข่เมื่ออสุจิกับไข่มาเจอกันในท่อรังไข่เนี่ยอสุจิต้องสามารถเจาะเข้าไปในไข่ไม่ให้เกิดการปฏิสนธิได้ถ้าอสุจิไม่แข็งแรงพอที่จะเจาะเข้าไปในไข่ก็จะมีปัญหาให้มีบุตรยากได้เหมือนกันนะฮะ สาเหตุในฝ่ายชายเนี่ยพบได้ประมาณ 30% ส่วนใหญ่ที่พบได้บ่อยคือการผิดปกติของจำนวนอสุจิมีจำนวนน้อยผิดปกติหรือการเคลื่อนไหวผิดปกติ หรือในบางคนเนี่ยไม่มีเชื้ออสุจิเลยแต่กำเนิดมันเป็นความผิดปกติของพันธุกรรมอันนี้ก็เป็นสาเหตุให้มีลูกยากได้เหมือนกัน ส่วนสาเหตุทางฝ่ายหญิงเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าอวัยวะฝ่ายหญิงมันซับซ้อนมีหลายเรื่องเพราะฉะนั้นก็จะมีสาเหตุที่พอจะแบ่งได้ง่ายๆคือ1สาเหตุจากมีไข่ตกไม่สม่ำเสมอหรือไม่มีไข่ตกซึ่งเกิดจากรังไข่มันทำงานผิดปกติที่พบได้บ่อยในปัจจุบันนะฮะเป็นลักษณะที่ มีประจำเดือนอาจจะให้บางคนมีประจำเดือนไม่สม่ำเสมอแล้วก็ไม่มีไข่ตกพวกนี้ก็จะมีลูกยากนะฮะได้ซึ่งการรักษาก็จำเป็นต้องให้ยากระตุ้นไข่ให้มีไข่ตกนะฮะหรือว่าไข่บางคนมีเยื่อบุ มดลูก ไปเจริญผิดที่ที่รังไข่ที่เรียกเป็นช็อกโกแลตซิสที่รังไข่ก็ทำให้ คุณภาพของไข่ที่มันตกมาเนี่ยอาจจะไม่ดีก็ทำให้มีลูกยาก นอกจากนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยมีเยื่อบุมดลูกไปงอกผิดที่ที่บริเวณท่อนำไข่ก็ทำให้มีพังผืดติดเข้าไปในท่อรังไข่ทำให้การเคลื่อนไหวของท่อรังไข่เพื่อไปรับไข่เป็นไปไม่ได้ดีก็ทำให้มีลูกยากได้หรือที่ในโพรงมดลูกไข่บางคนมีเนื้องอกมดลูกไปเบียดก็ทำให้การฝังตัวของตัวอ่อนเป็นไปไม่ได้ดีก็ทำให้มีลูกยากหรือบางคนมีความผิดปกติของโพรงมดลูกแต่กำเนิดก็ทำให้มีเด็กจะไปฝังตัวก็ฝังไปด้วยยากหรือว่าแม้กระทั่งฝังตัวแล้วโอกาสจะแท้งก็เกิดขึ้นได้สูงอีกส่วนหนึ่งคือปากมดลูกมันผิดปกติเช่นมูกปากมดลูกมันไม่ใสไม่สามารถที่ทำให้อสุจิแหวกว่ายเข้าไปในมูกได้ดีก็ทำให้มีลูกยากหรือบางคนเคยผ่าตัดปากมดลูกทำให้ปากมดลูกมันตีบมันคดก็ทำให้อสุจิมันผ่านเข้าไปใน โพรงมดลูกหลังจากที่เข้ามาในคอมดลูกแล้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้ก็ทำให้มีลูกยากนะเพราะฉะนั้นทางฝ่ายหญิงเนี่ยรวมๆเนื่องจากมีหลายอวัยวะเกี่ยวข้องก็เป็นสาเหตุสักประมาณสัก 60% มีการศึกษาพบว่าโอกาสที่จะตั้งครรภ์ในแต่ละเดือนเนี่ยมีประมาณสัก 30% หรือ 3 ใน 10 โดยเฉพาะถ้าคนไข้ฝ่ายหญิงอายุเกิน 35 เนี่ยโอกาสที่จะตั้งครรภ์ก็จะยิ่งลดลงเพราะคุณภาพไข่นะฮะมันก็จะเริ่มลดลงขณะเดียวกันก็จะมีปัญหาอาจจะมีโรคอื่นแทรกซ้อนเข้ามาโรคได้เช่นโรคเบาหวานโรคความดันก็ยิ่งทำให้โอกาสที่จะตั้งครรภ์ก็ยิ่งลดลงไปอีก สาเหตุฝ่ายชายนี่เป็นสาเหตุประมาณสัก 30% ของการมีลูกยากเพราะฉะนั้นการตรวจอสุจิก็เป็นส่วนที่สำคัญในการที่เราให้การรักษา ผู้มีบุตรยากนะฮะเวลาเรา จะต้องการตรวจเชื้ออสุจิของฝ่ายชายเนี่ยเรามักจะต้องขอให้ฝ่ายชายเนี่ยงดมีเพศสัมพันธ์ประมาณ 2-7 วัน นะฮะแล้วมาเก็บอสุจิที่ในห้องแลบของโรงพยาบาลแต่ละที่เพื่อจะได้อสุจิสดๆแล้วเอามาตรวจได้ผลชัดเจนนะฮะเวลาเราได้น้ำเชื้ออสุจิมาตรวจเนี่ยเราจะตรวจหาหลายๆปัจจัยเช่นการตรวจหาค่าความเป็นกรดด่างของอสุจิอสุจิต้องเป็นด่างนะครับหาจำนวนของอสุจิจำนวนอสุจิต้องมีจำนวนมากเพียงพอนะฮะจำนวนที่หลั่งมาตามปกตินี่ควรจะเกินกว่า 1.5 ซีซี นะฮะและควรจะมีอสุจิ เกินกว่า 32 ล้านตัวนะฮะต่อจำนวนการหลั่งทั้งหมดนะฮะแล้วก็ถ้าอสุจิมีปัญหาค่าที่เราตรวจแปลผลอสุจิพวกนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปนะฮะก็อาจจะเป็นลักษณะจำนวนน้อยที่พบบ่อยคือจำนวนน้อยการเคลื่อนไหวไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเรามีการตรวจพบของการตรวจน้ำเชื้อแบบนี้เนี่ยการรักษาที่เหมาะสมอันนึงของการรักษาคู่สมรสที่มีปัญหาเรื่องของการตรวจอสุจิผิดปกตินี่คือการฉีดน้ำเชื้อเข้าไปในโพรงมดลูก การฉีดเชื้ออสุจิหรือ IUI นะฮะหรือเต็มก็คือ intrauterine insemination เนี่ยก็คือการที่เราเตรียมอสุจิ เพื่อการวิธีการเตรียมอสุจิเนี่ยมันจะให้เราสามารถคัดอสุจิที่มีความแข็งแรงเคลื่อนไหวได้ดีเนี่ยประมาณ 0.5 ถึง 1 cc นะฮะแล้วก็ฉีดอสุจิที่เราเตรียมที่แข็งแรงเนี่ยผ่านเข้าไปในโพรงมดลูก เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการที่เราใช้วิธีนี้เนี่ย อสุจิมันก็จะวิ่งน้อยลงระยะทางที่มันจะต้องเดินทางแทนที่มันจะวิ่งผ่านช่องคลอดผ่านปากมดลูกก็ผ่านเข้าไปในโพรงมดลูกโดยตรงเพราะฉะนั้นก็ทำให้การเดินทางมันสั้นลงเพราะว่าการที่เราฉีดน้ำเชื้อเข้าไปในโพรงมดลูกเนี่ยภายใน5นาทีเนี่ยก็จะพบว่าอสุจิเนี่ยมันอยู่ในท่อรังไข่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการย่นระยะทางการเดินก็จะเป็นการรักษาเบื้องต้นของสำหรับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องอสุจิมีจำนวนน้อยหรือการเคลื่อนไหวไม่ได้ดีขณะเดียวกันก็จะใช้ได้ในฝ่ายหญิงพวกที่มีปากมดลูกที่มีมูกนะฮะมูกมันไม่ใสไม่ดีพอที่อสุจิจะผ่านเข้าไปได้นอกจากนั้นเนี่ยคนไข้บางคนมีปากมดลูกตีบแล้วก็สามารถผ่าน ตัวสายนี้เข้าไปในโพรงมดลูกได้นะฮะนอกจากนั้นในคนไข้ฝ่ายหญิงบางรายที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมีพังผืดเล็กๆน้อยๆอยู่ใน อุ้งเชิงกรานเนี่ยการรักษาเบื้องต้นอาจจะเป็นการใช้การฉีดเชื้อด้วยได้นะฮะแต่ข้อจำกัดของการฉีดเชื้อเนี่ยคือ หนึ่งเราต้องทำในช่วงที่คนไข้ใกล้จะมีไข่ตก นะฮะหรือมีไข่ตกนะอันที่สองคือท่อรังไข่ต้องไม่ตันอย่างน้อยหนึ่งข้าง เพราะฉะนั้นถ้ามีปัจจัย2อันนี้แล้วเนี่ยเราสามารถให้การรักษาด้วยการฉีดน้ำเชื้อได้ นะ ไข้อายุต่ำกว่า35ก็อาจจะรอพยายามอยู่ด้วยกันอย่างสม่ำเสมอกะวันไข่ตกนะฮะแล้วก็ใช้เวลาประมาณ1ปีถ้ายังไม่ตั้งครรภ์ควรจะมาปรึกษาแพทย์นะครับหรือบางคนเนี่ยถ้าอยากค้นหาเบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะตรวจน้ำเชื้ออย่างเดียวก่อนได้นะครับถ้าพบว่ามีปัญหามีเชื้อมีปัญหาเราอาจจะได้ให้การรักษาไปเริ่มเลยไม่ต้องเสียเวลาส่วนคนไข้ที่อายุเกิน35เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราจะแนะนำว่าถ้าคนไข้อยู่ด้วยกันโดยพยายามให้มีการตั้งครรภ์แล้วภายใน6เดือน ยังไม่ตั้งครรภ์เนี่ยควรจะรีบมาปรึกษาแพทย์เพราะอายุฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญ เกี่ยวกับเรื่องของคุณภาพของไข่ที่จะมารับการผสมเกิดเป็นเด็กขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งให้อายุล่วงเลยไปก็จะมีปัญหามากขึ้นแล้วก็การรักษาก็จะยากยิ่งขึ้น